ถูกใจไหมเอ่ย <laughs> ถูกใจนะ <laughs> อาจจะชิดไปหน่อยแต่ว่าลูกค้าบอกว่าพอรับได้ ผมให้เวลาหนึ่งเดือน ถ้าไม่โอเคกลับมาแก้ได้ โอเคนะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับ All New สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจัดทรงย่อให้นะฮะ ด้านหน้านะครับ เราเจาะหูแหนบหน้านิดนึงนะฮะ แล้วก็ใช้แหนบชุดบนประมาณสามแผ่น ข้างหน้าเหลือช่วงเด้งนิดเดียวนะครับ แหนบแทบจะชิดกันเลย เพราะว่าทำย่อเนาะ ห่างมากก็ไม่ดี รถจะไม่ย่ออีกนะฮะ แต่เราจะไม่ใช้วิธีการใส่กล่องโหลดนะครับ คือลูกค้าไม่อยากจะให้แหนบต่ำนะครับ เราก็ใช้วิธีการเจาะหูแหนบหน้าเอานะครับ ก็แหนบจะได้ไม่ต่ำ นะฮะ แล้วก็ให้รับไวเพื่อจะรับน้ำหนักได้สองตันนิดหน่อยได้นะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ ให้ดูทางด้านหลังกันครับ ทางด้านหลังแหนบจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ ตัดลูกยางให้บาง ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไป ลูกยางนั่งเพลาตัดให้นิดนึงนะครับ เต้าแหนบจะสูงนะครับทำแบบนี้นะฮะ เต้าแหนบจะสูงแล้วก็รับน้ำหนักได้ไว แต่เรื่องความแข็งกระด้างก็มีแน่นอนครับ มีนิดหน่อยแน่นอน เพราะว่ารถเราทำย่อ แล้วก็ให้เหลือช่วงเด้งน้อยนะครับ แต่ข้อดีก็คือทำให้รถต่ำโดยที่เต้าแหนบไม่ต่ำด้วยครับ นี่ฮะ ให้ดูครับ ใส่ตรงเต็งสั้นด้วยนะ แหนบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ แหนบไม่ต่ำ นะฮะ ให้ดูทรงรถ ทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ให้ดูนิดนึง นี่ครับ ก็ไม่สูงจนเกินไปนะฮะ เจ้าของรถบอกว่าก็อยากได้ย่อนะครับ แล้วก็ตัวที่แหนบชิดเนี่ยนะครับ ก็พอที่จะรับได้ แต่ผมให้เวลานะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไปใช้แล้ว อยากให้มีช่วงเด้งมากกว่านี้ เราก็แค่เพิ่มแหนบแผ่นบนเข้าไปอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ช่วงเด้งก็จะมามากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มแหนบแผ่นบนเข้าไป รถก็จะลอยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ดังนั้น ก็ลองให้ลูกค้าไปตัดสินใจก่อนนะครับ ลูกค้าก็บอก แบบเนี้ยเตี้ยก็ถูกใจแล้วแหละนะฮะ แต่เรื่องแข็งกระด้างนั้น ลูกค้าก็พอรับได้ครับ ก็เอาก็พอรับได้ก็ลองใช้ไปดูก่อนนะครับ แต่ผมให้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่โอเค ถ้าเกิดบอกว่าแข็งเกินไปนะครับ เดี๋ยวเอากลับมาเดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับ ใส่เหล็กและแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนะครับ ป้องกันเพื่อไม่ให้แหนบบิดนะฮะ ชุดนี้บรรทุกได้ประมาณสักสองตันนะครับ เราเซตแหนบให้ใกล้กันมากที่สุดนะครับ โอเค เดินทางปลอดภัยนะครับ ถูกใจไหมเอ่ย <laughs> ถูกใจนะ <laughs> อาจจะชิดไปหน่อย แต่ว่าลูกค้าบอกว่าพอรับได้ ผมให้เวลาหนึ่งเดือน ถ้าไม่โอเคกลับมาแก้ได้ โอเคนะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับ นี่นะฮะ ก็เอาตามใจลูกค้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวผมนะผมคิดว่าจะชิดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าอาจจะมีความแข็งกระด้างนิดหน่อย แต่ลูกค้าบอกว่าชอบครับ แบบนี้ก็น่าจะรับได้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าก็เดินทางกลับบ้านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ มีงานวิ่งกันเยอะๆนะครับ สองพันยี่สิบสาม ครับคันนี้จัดย่อให้ เจาะหูแหนบหน้าใส่ตรงเตงสั้นนะครับ แหนบไม่ต่ำ นี่โอเค เดินทางปลอดภัยนะครับ